สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาสำคัญมากๆครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะทำธุรกิจออนไลน์แล้วยังไม่เติบโต หรือยังไม่ประสบความสำเร็จ คือการที่เรานะครับขาดความรู้เรื่องการทำคอนเทนต์ครับ ทุกคนรู้ไหมครับตัวผมเองนะครับ สามารถสร้างรายได้นะครับบนโลกออนไลน์ สามารถเติบโตได้ในขณะที่กำลังทำงานประจำด้วย เพราะสิ่งหนึ่งครับที่ผมเนี่ยมีโอกาสได้เรียนรู้เลยคือการทำคอนเทนต์คือการทำเนื้อหาบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นบนแอป TikTok ครับหรือบนแอป Facebook หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอครับไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นรูปภาพข้อความต่างๆ การทำคอนเทนต์ถือเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ เพราะวันนี้สุดท้ายนะครับคนจะเกิดหรือไม่เกิดอยู่ที่การทำคอนเทนต์ครับคนจะมีรายได้เยอะมีรายได้น้อยก็อยู่ที่การทำคอนเทนต์ครับคนจะมีตัวตนจะเป็นที่รู้จักหรือไม่เป็นที่รู้จักก็อยู่ที่การทำคอนเทนต์ครับและวันนี้โชคดีมากสำหรับคุณที่ฟังคลิปนี้อยู่ครับผมมีของขวัญชิ้นพิเศษให้กับทุกคนครับวันนี้ครูกอล์ฟได้รวบรวมสอนการทำคอนเทนต์ครับจากคนธรรมดาคนทำงานประจำครับสู่การจับเงินล้านบนโลกออนไลน์ ในกลุ่มปิดกลุ่มฟรีครับทุกคน วันนี้ผมได้รวบรวมเรื่องราวทั้งหมดไว้ครับ ใครสนใจอยากไปเรียนรู้ครับ โดยมีครูกอล์ฟเป็นพี่เลี้ยงครับ สามารถเข้ากลุ่มนี้ได้ให้พิมพ์ แปดแปด ใต้คอมเมนต์นี้ หรือเข้าไปจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ แอดไลน์มาแล้วพิมพ์บอกว่าขอเข้ากลุ่มเรียนรู้ฟรี และเดี๋ยวเจอกันในกลุ่มปิดครับ